ได้เลยครับ คาปูชิโน่ครับ ผมอยู่ที่ร้านกาแฟลีไวน์นะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นร้านอาหารลีไวน์นะฮะ วายแบบเป็นสะกดแบบวาย วายเครื่องดื่มนะฮะ ไม่ใช่กางเกงยีนลีไวน์ ก็เป็นร้านกาแฟน่ารักแล้วก็วิว สุดยอดมากครับของทะเลสาบที่บ้านรักไทย นี่เป็นเก้าอี้ นั่ง นะฮะ ผมสั่งคาปูชิโน่มา แล้วก็ ดูวิวตรงนี้นะครับ สะท้อนทะเลสาบ เมฆสะท้อนเมฆทั้งฟ้านะครับ แล้วก็ภูเขา ทั้งลูก หมู่บ้าน สะท้อนลงทะเลสาบ ที่อีกฟากนะครับเป็น มีทั้งที่พักมีรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศดีมากครับ อากาศเย็น สบาย นี่เป็น ร้านกาแฟครับ เป็นมุมกาแฟ ด้านนู้นจะเป็นทานอาหาร มีอาหารจีนยูนนานนะครับ ก็ อากาศเช้าต้นเดือนธันวาคมครับผม ผมชอบเงาเมฆที่สะท้อนลงบนผืนน้ำมาก ส่วนด้านนู้นมีสายหมอกจางๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเก้าโมงแล้วครับ แต่ว่าความเย็นยังไม่หายไป แต่ภาพตรงด้านล่างนะครับ มุม เก้าอี้ครับ กับ แก้วกาแฟแล้วก็ผืนน้ำที่สะท้อนแสง และเงาเมฆลงมาครับ สุดยอด เดี๋ยวผมจัดการกาแฟก่อนครับ คาปูชิโน่ ในบรรยากาศสุดยอดครับผม